สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนกก็จะพามาดู หอยอายุ 4 สัปดาห์และหอยอายุ 5 สัปดาห์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ที่สั่งไข่หอยจากฟาร์มอื่นๆ หรือจากฟาร์มโตอี้ของเราไปนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ สำหรับการเพาะเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 10 วันนะคะ เขาจะทยอยแตกทยอยแตกแล้วเราก็ทยอยเอาเขาไปอนุบาลในกะละมังนะคะ เพราะถ้าเราอนุบาลในกะละมังเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงความเติบโตของเขาได้ง่าย เพราะว่า กะละมังมันเล็กแล้วก็แคบมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นพัฒนาการเขาได้ดี แต่ถ้าเราเอามาปล่อยในบ่อแบบ บ่อใหญ่เลย อาจจะเป็นบ่อปูนเหมือนนกเนี่ยบ่อปูน 80 เซนหรือบ่อปูนเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะกว้างแล้วมันจะใหญ่ไปมันจะทำให้เราเอ๊ะมันอยู่ไหนมันเดินหรือเปล่ามันตายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห ฝั่งซ้ายนี่นะคะจะเป็นหอยอายุ 5 สัปดาห์ ฝั่งขวานี่นะคะจะเป็นหอยอายุ 4 สัปดาห์ ก็ความแตกต่างนะคะคือแบบเหมือน 3 เท่า 4 เท่าเลยนะคะ ถ้าหลุดจาก 4 สัปดาห์มาเป็น 5 สัปดาห์นะมันจะทำให้เราแบบรู้สึกว้าวเลยนะคะว่าโหมันโตขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดเราดูมันทุกวันนะคะเรายังมีความรู้สึกประหลาดใจเลยว่าเฮ้ยแบบจากเมื่อกี้เล็กๆทำไมมันโตขึ้นมาแบบแป๊บเดียว 2 เท่า 3 เท่าเลย ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะก็อาจจะใจเย็นนิดนึงนะคะ4 สัปดาห์ 5 สัปดาห์นะคะ พอประมาณ 2 เดือนนี้ก็คือสามารถ เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วอะบางตัวนะคะ บางตัวอาจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วเนี่ยนะคะอันนี้ 5 สัปดาห์ เวลาปล่อยก็ทนุถนอมเขานิดนึงนะคะไม่ใช่โยนตุ้มๆลงเลยนะคะค่อยๆจับค่อยๆวางลงนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาบางมากนะคะ เปลือกบางมากตัวรุ่นเนี้ยค่ะ เปลือกบางมากๆเลยเหมือนเล็บเด็กเลยนะคะ ถ้าแบบ <laughs> เขาดูดอยู่นกก็จะไม่ขืนเขานะคะ ก็ปล่อยให้เขาไอ้นี่ก่อน กลัวปาก กลัวเนื้อเขาเป็นแผล บ่อนี้5 สัปดาห์นะคะ บ่อนี้4 สัปดาห์นะคะ พอเห็นเนาะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะ ถ้าเลย4 สัปดาห์ไปแล้วคุณจะเริ่มเห็นแบบว่าอุ๊ยโตแล้วเริ่มมีแบบใจชื้นละ เริ่มแบบโอ้มีความหวังละอันนี้4 สัปดาห์ตัวโตๆก็มีให้เห็นอยู่นะคะ ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆฟาร์มเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ